สิบ อะไรวะ
เจ๋งว่ะ ปะ
เจอไหนอะเต๋สอนอ สอนอเดือดจังวะ
สอนอสอนอ
สอนอเดือดจังอะ
เฮ้ยทุกคนสอนอเฮ้ยทุกคนสอนอสอนอสอนอ ขับดิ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  มาขับขับเองกันได้วะ
ก่อน
วอลแวร์มาเร็ววอลแวร์เร็ว
มาเร็ว
ฮะเต็มแล้วเหรอ
ยังยังขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเหลือคนนึงเร็ว
ใช่ ขึ้นมา
โอเค
ขึ้นมา ขึ้นมาสิจ๊ะ
ขึ้นดิ
มันขึ้นไม่ได้อย่าเพิ่งรีบสิ เอ้าเรารถมีไม่ใช่เหรอคันเนี้ย
อือฮึเขาให้ยืมน่ะ
หมีหมีใครคือหมีวะฮัลโหลผู้หญิงขึ้นมาเกาะมาเกาะมา
เขาบอก แกเจ้าของรถไง กอบมา
จอดรถเกาะมาก็
เจ้าของ
บังไป
ถามไม่ไป
รถเกาะ
ไหมโอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สักทีอ่ะ
เจ้าของรถโดนเกาะ
ไปไปไป
เฮ้ย airdrop airdrop airdrop
ไอ้ดอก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  mark ไอ้ตรงไหน mark ดิ mark ดิ mark ดิ
จะขับรถชน
มองไม่ทันอ่ะ
แล้วทำไมไม่ให้ผู้หญิงนั่งข้างใน
ไอ้ดอกลูกสุดท้ายลงลงไหนอะ
อืมไร้กาจนักนะ
โอ้โห
โอ้โหไกลไปไหมเนี่ยเรือนจำเนี่ย
จะไปเอาวะล่ะเต๋
เรือนจำใช่ปะไม่เป็นไรเออไอ้ท็อป
คุกใหญ่อะ
ตีแล้วติติดเทอร์โบ
มา
ไปปะล่ะคุกใหญ่อะ
เนี่ยตี
แต่ชนเสา
ไม่ได้ชน
ชนเลยนะ
เต๋เจอคุกใหญ่เลย
เออเจ้าพวกใหญ่เลย
ก็คือแบบว่าเจ้าของรถเกาะ
หืม
เออไม่เป็นไรเราเจ้าของรถเท่รายเกาะ
ของเจ้าของรถเขาชอบเสียสละ
กว่าได้นั่ง
โอเค
เสียสละ ใช่ไหม
เบิกใหม่ดีกว่าจะได้นั่ง
เดี๋ยวชื่ออะไรเจ้าของรถชื่ออะไรนะ กิกกี้เหรอข้างในรถอะไรนะข้างในรถผู้หญิงชื่ออะไรนะ
อย่างบึ้ม
ลูกกี้
เก้า
ข้างใน
ก็รวม
สิบเอ็ดคน
อะชื่อคิรินข้างนอกอะชื่อวีวีค่ะ
คิรินอ่ะนะคิรินที่เด็กแจ็คกี้นะ
เอกไม่มีเหอะ
อืมไม่เห็นวันนั้นเห็นไปกับแจ็คกี้ใหญ่เลยนะ
ไอ้กี้เขามีใหม่แล้วต้องสองสามคน
ทั้งคืนทั้งคืนเลย
อะไร
ทั้งคืนเลยนะวันนั้นไปอ่ะ
ไปไหน
อืมทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงอยู่กับสาว
เชื่ออะไรวะเนี่ย นี่เชื่ออะไรวะเนี่ย
เราก็ทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงอยู่กับหนุ่มเราอ่ะ
อะไรฉันเล่นอยู่กับมีตลอด
อืมมีไหนไม่มีมีแต่มี
มีเกาะอยู่นะ
ไม่มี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 แต่มีมีกรอบ
เอาเลย
อ๋อ ทำไมชื่อผมเป็นสีสีน้ำเงินแล้วอ่ะตอนแรกผมมันเป็นสีเทาอยู่เลย
อ่ะ
ทำดีๆพี่
เขาเรียกว่าค่าทางอ้อมหน้ามีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน หน้ามีคนเอาเอาเอาตีชนเลยตี ชนได้ชนได้ ชนรถได้ชนรถได้
ชนมอไซค์ไม่ได้ดิต้องรถระดับเดียวกัน
มันไม่ใช่มอไซค์
คันนี้เหรอ
เป็น เอ ที วี ไงอ๋อเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองไปแล้วไปแล้วไปใครวะ
เกาะอย่างเท่เลยอาตี๋เขา airdrop เขาหายไปแล้วน่ะ
นี่ก็เสื้อเหลือง
ยังไม่หายไม่หาย
ที่เหลืองพวกเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้นี่
นี่มันชุดยุงมั้ยเนี่ย
แค่พวกเหลืองโคตรเยอะเลยว่าอะไรวะเนี่ย
ปรับวงใหญ่ยังไงอ่ะปรับวงไม่อ่ะ
ชิปเพชรครับ
อันไหนอันไหนใหญ่สุด normal หรือว่าอะไร
normal ค่ะ
normal ใหญ่สุดอ่ะ จริงว่า สุกหรือดิก เออเฮ้ยมันแซงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเบียดด้วยว่ะเอาว่ะ
ไม่ใช่พวกเราแล้วแหละ
เฮ้ยทำไมทำไมเข้าแบบเนี้ย
ขับปาด
ตายเองนะชนเองนะปล่อยเขาไปพี่
เองขับปาดเองเฮ้ยเก็บของแม่งเลย
เก็บของนะ
มันเข้ายังไงวะเนี่ยเข้าได้เหรอ
เข้าได้ดี
เข้าตรงไหนอ่ะ
ซ้ายเลยซ้ายเลยครับ
นี่เหรอซ้ายเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
โอ้
เต็มเลยเต็มเลย
เต็มเลย
โอ้ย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 
ไอในรถไอในรถก็ไม่เท่าไหร่นอกรถอ่ะ
จอดก่อนไหมจอดก่อนไหม
ไม่จอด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 
โอเค
ขยับนี่คือการป้อน
เข้าได้บ้างตรงเนี้ย
ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เลี้ยวขวา
เหมือนพามาตายอ่ะ
อืม
อย่าไปกลัวสิ
เราต้องมีแผนนะเราต้องวางแผนกันนะ
เดี๋ยวนี่คือการป้อน
ขวานี่ปะ
ใจเย็นใจเย็น
กูโดนกูโดน
โอ้เยอะมากเลย
พวกเรานี่พวกเรานี่พวกเราพวกเราพวกเรา
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน ร้อยลงมาแล้วหนึ่ง
ลงแล้วลงแล้วลงมาแล้วหนึ่ง
ขึ้นอ่ะล่วง
หมายถึงพวกเราล่วงมาแล้วหนึ่ง
มันอยู่บนหลังคา
มันต้องขึ้น
สามารถปีนบนหลังคาได้นะ
ไม่ไม่ไม่ airdrop อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยนะพี่ขวาขวาปะ
มันต้องเข้าไงวะลิ
นี่ไงนี่ไง
ต้องวิ่งไปปะ
นี่นี่นี่ไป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 
ค่อยๆลง
เอารถชนได้ไหม
เราวิ่ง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 
ลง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 
พูดเดียวกันนะพูดเดียวกันนะ
ลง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  พร้อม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  เตรียมกระสุนให้พร้อมทุกหน่วย ไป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  airdrop airdrop
โอ้ยเหี้ยเป็นกระจุกเลยสัตว์แก๊งเสื้อเหลืองอ่ะ
ใครมันยิงหัวมาวะ
แก๊งเสื้อเหลืองตีเหรอ
เออพวกอัวเอง
เออรู้ละอย่ายิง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 
บอกพี่ก็พูดดิ
พูดเดียวกันพูดเดียวกัน
เออ บอกจะยิงอย่ายิงเดี๋ยวไม่พูด
ทำไมมันไม่รู้กันอ่ะ
ไม่คนอื่นจะไปรู้ไหมเล่าคนอื่นมันไม่รู้
ไอลีนไอลีนเนี่ย
เฮ้ยเก็บไปดอกคนหนึ่งดิเก็บไปดอกคนหนึ่งดิข้างล่างอ่ะ ใครแม่งปรับ motion blur ในนี้วะ
ข้างบนไม่ข้างบนข้างบนไม่ใช่ข้างบนไม่ใช่
เอ้าข้างบนก็พวกเรา
ใช่เหรอข้างบนใช่ข้างบนใช่มันยิงมา
เออไม่จะยิงกันทำไมอ่ะโอ้
อย่ายิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  บอกไปดิว่าอย่ายิงเรามีหน้าที่เจอไอ้พวกข้างหน้าฝั่งตรงข้าม
ท็อปท็อปท็อป ที่ศูนย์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  เดือดเว้ย
เหลือเชื่อว่ะเกมเนี้ย
มันไม่มีมิดแล้วว่ะ มาด้วยกันในแท้ยิงกันเอง แล้วแม่งกดมากูจะหมดหลอดแล้วเนี่ย แม่งกดมาเมื่อกี้บอกว่าพวกเรา ไอชิบหายกดมาหมดบอกบอกพวกกัน มียาปะ เอาไอ้สัตว์กดหมดหลอดบอกพวกกัน อันนั้นไอ้ที่นั่นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ เรื่องผมมีสิบแปด เราเลือกจากมันดีกว่า อุ้ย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 อีกตัว หลังรถจะพอแวะ
อือหือหวานเลยเฮ้ย
ขโมยมาก่อนขโมยมาก่อน แตกคารถ
ครับหลุดปะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดตาย จีสัตว์ ไอ้เหี้ย
เป็นไรวะ เลื่อนเชื่อ หัวร้อนว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหววะ
ทำไม
เกมแม่งเกินไปอ่ะ คือแม่งยิงอ่ะแต่ละทีอ่ะว่าอยู่ข้างบนอ่ะมันสวนกันมาเม็ดเดียวอ่ะเข้าหัวแล้วว่าตายเลยอ่ะ เกมแม่งหา balance ให้หน่อยดิแอดมิน
ต้องเปิดหมวกก่อน เกมเปิดหมวกอ่ะ กันเล่นแม่งดีกว่า
ไปละราชาโปร
ได้แล้วเหรอ
ใครวะฮัลโหลใครอ่ะนี่ใครอ่ะ ฮัลโหลนี่ใครอ่ะ
มีคนยิงอ่ะ ไอ้ใช่พวกเราไหมเนี่ย
ไม่
ใช่พวกเราไหมพี่
ไม่ไม่มันจะยิงเรามันยิงเราไม่ใช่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 
โอเค อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โทษโทษโทษ
มาแล้วเว้ย ไอ้นู่นไงนู่นไงชมพูอ่ะชมพูอ่ะ
เออเอาดิเอาท็อปเอาดิ
นะ
จะตายแล้วจะตายแล้วท็อป
ตายแล้วจะตายแล้วสู้สู้สู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันวับไปไหนแล้ววะ
นี่นี่ข้างหลังจะตายแล้วจะตายแล้วกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ล้มแล้วล้มแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กระสุนหมดเสื้อแดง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 
แต่ฝั่งนู้นเยอะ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 ระวังระวัง
ยืมของหน่อยยืมของหน่อยลิ้น ที่อะไร
ตาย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 หนึ่งข้างหน้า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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มฝั่งนู้น
เปิดหมวกให้เดี๋ยวเปิดหมวก
กระสุนหมดพี่
เชื่อแล้ว
ไม่มีของไม่มีของไม่มีของนะนี่นี่มามันมาหาเราแล้วเดี๋ยวปวดให้ตี
หลบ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 วิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งฟิก
มามามาเปิด
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า ตายตายหลังตายหลังตายหลังตาย
หมวกแตกหมวกแตกหมวกแตกแล้วตี
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ไอ้ท็อปท็อปถอยได้ท็อป
ลบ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 
ตาย ตาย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 ท็อปเก็บของท็อปเก็บของไอ้ท็อปเก็บของ
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ไอ้ตีข้างบนข้างบนหัวบนหัว
หนีดิหนีก่อนหนีก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไอ้โอ้ยโอ้ยเชี่ยหอคอยไหนวะเนี่ยโอ้ยมาจากไหนเนี่ย
บนหัวเรา
เออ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 รู้มันมาจากไหนไม่รู้
เออพวกเราที่เหลือที่เหลือพวกเราหอคอยคนเดียวที่เหลือพวกเรา
เฮ้ยเอามาดิเอาหอคอยดิไอ้ไอ้ตัวตุ๊กตาเอาหอคอยดิ
เสื้อแดงข้างบน
เอาหอคอยดิ
บนหัว
อย่าเก็บของอย่าเพิ่งเก็บของเอาหอคอยดิ ไอ้ท็อปมันยิงอยู่ไอ้ท็อป
ตาย
ตายตายตายมันแตกมันแตกมันแตก
เก็บของไอ้เสื้อแดงเสื้อแดงของเยอะมากเสื้อแดงของเยอะมาก
เก็บของไม่ได้วะ
มันมีเลือดมันมีเลือดใหญ่เก็บเลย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 บอกไป มันมีของเยอะ ศพนู้นด้วยศพนู้นด้วยศพนู้นด้วยเสื้อแดงด้วยเสื้อแดงด้วยบอกไป เก็บไม่หมดเก็บหมดหอคอย
ไม่เก็บของศพไว้นี่ไม่ได้วะ
บอกไปต้องเคลียร์ของก่อนนะก่อนที่มันเกิดอ่ะไม่งั้นแม่งของแม่เราอด
ตายตายหนึ่งมาดิก็มาดิ ก็ไม่ได้เสียวาเท่าไหร่หรอกก็ไม่ได้เสียวาเท่าไหร่หรอกมาดิขอเน้นๆหน่อยดิวะ จะตายละ ปักดิบกันละจะตายละ
ไอ้สัตว์ไอ้เต๋ศพกูมียา มีเม็ดคิด
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนศพอยู่ตรงไหนจะตายแล้ว
เมื่อกี้ที่กูตายเสื้อแดงไอ้เสื้อแดงเนี่ยไอ้เสื้อแดงเนี่ย ลูกซองไอ้เหมือนซื้อซองเมื่อกี้
ไอ้วอลแวร์เก็บแล้วไม่เหรอท็อป
วอลแวร์เก็บยังขอมันดิขอมันดิขอวอลแวร์ดิ
วอลแวร์อยู่ไหนอะ วอลแวร์ข้างหน้า วอลแวร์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 ขอของหน่อยวอลแวร์ขอขอยาหน่อยวอลแวร์วอลแวร์เอาเฮ้ยขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อยเอ้ยมันขึ้นมาแล้วไปไปไปวอลแวร์เก็บยามาเก็บยามาเดี๋ยวจะปั๊มยาบนรถ เก็บยามาก่อน
ไปก่อนมันต้อง
เออเก็บยาทัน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 เก็บยาก่อนหัวเหลือเลือดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคโอเคโอเค โอเคใช่เลยคิดแป๊บนึงบอกว่าขับไปขับไปขับไป เชื่อ ศัตรูรับจตุรทิศเก็บไปสี่อะตะเกีย
กูหนีแล้วบอกเลยกูหนีเลยของเยอะจัด
ของเต็มตัวเลยป่ะไปเก็บ safe zone ไปเก็บ safe zone เก็บ safe zone ไม่มันออกทางไหนวะมันไม่เออเอาตรงไปเรื่อยๆเออรู้ทางออกอยู่
ทางซ้ายทางซ้ายสีทางซ้ายตรงไปทางซ้าย
ตรงไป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 
โอ้โหไม่รู้
โอ้โหเชี่ยอย่างเยอะไอ้วอแวะขับไปแวะขับไปไปขวาขวาขวาวอแวะขวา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 นี่ก่อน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 เยอะจัดเยอะจัด เชี่ยเยอะเยอะมากไอ้ท็อปเยอะจริง
ใจหัว
มันมาไล่มาไล่มาไล่เรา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  มันตามมามันตามมาคันนึงมันตามมาคันนึง
ไปแล้วไปแล้ว safe zone หน่อยมา safe zone
เชี่ยมัน
กูมาตัวเปล่า ดีนะ
เฮ้ยดูว่าขับเองโอ้ขับเองโอ้ขับเองมันต้องเฮ้ย
ยา
มันตามอยู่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 ไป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 มันตามอยู่มันตามอยู่
ยาครับ
คือมาตัวเปล่ากับตัวเต็มว่างั้นแหละเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลย
ไอ้ตีเจอ safe เจอ safe เจอ safe
safe safe บนนะไอ้ท็อป
เออ safe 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 ใหญ่เลย
เออเออไอ้ safe ที่ไอ้เนี่ยเออตรงวอลลีวูดอะไรอะฮอลลีวูดอะ
มันต่างกันเนาะ
ตะกี้ได้ของเยอะป่ะวะแว
เต็มตัว
เต็มตัวเลยป่ะ
เต็มตัวเสื้อแดงของเยอะเสื้อแดงของเยอะ
กว่าจะฆ่าแม่งได้ไอ้ท็อปต้องไปต่อยให้ล้มอ่ะ
อ่าท็อปตายได้เก็บของท็อปแล้ว
แล้วว่า ต้องยิง ซ้ำอ่ะ แม่งร้อนว่าแม่งร้อนร้อนเลย
ต้องเปิดหมวกอ่ะไม่
ร้อนจีเลย
ไอ้ถอดเสื้อหัวชมพูใช่ป่ะ
เออ
เออไม่โคตรเยอะ
ว่าเก็บสอดเสื้อสีชมพูหมดเลยยิงหมดเลย
ใช่เหรอใช้ปืนอะไรเนี่ยลูกซอง
ลูกซอง
ได้ไหมได้
ขับพึ่งเหินไปนะ
ตามมาข้างหลัง
กับ safe กับ safe กับ safe
เราไปแบ่งของแล้ววาแวเอาอะผมไม่เอา
อืม
เอาไว้ของไม่เล่นให้ไม่เล่น
คืออะไรอ่ะจุดแดง safe zone
มันต่อยกัน
ต่อยกันได้
ไม่รู้
ไอ้ดอกมันมายาติเมื่อกี้มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วหมดแล้ว
ได้แหละรู้ป่ะ
ไม่รู้อะวาแวได้เก็บไอ้ดอกปะ
ไม่ได้เก็บเก็บไม่ทันแต่คน
ไอ้ดอกจะไม่ค่อยเห็นรูปร่างเป็นไงวะ
เข้าทางไหนไปเนี่ยห้องนี้
ลงไปลงไป เออมา
พวกพวกตาย
เอาบอลแวร์เข้าดีเอสมาดิอาร์บีจัดอะ
โอเคโอเค
ห้องล่างอยู่กับท็อปอะ
ว่าอยู่อยู่ที่เอสไหนกัน โอ้
เอาของไปแบ่ง
นี่
เอาของไปแบ่งไอ้ท็อปด้วย
โทษทีโทษทีโทษทีฮัลโหล
ได้ bandage อันหนึ่ง
เห็นมันว้าพอดีอ่ะโทษทีครับ
โค้ดโอเค
เชี่ยวได้กูได้ปืนกูได้ปืนใหญ่มาด้วย
ปืนอะไร
ปืนในปืน airdrop อะ ไม่รู้ใครแม่งตายแล้วตกไว้ไอ้ของข้างบนก็ไม่ได้ไปเก็บเสียดายจัด
มาแล้วเหรอ
มาปืนท็อปท็อปอยู่ไหน
อันนี้นี่ไง เข้าทีเอสไม่ดิ
กูบอกเลยนะลูกซองพอไอ้ท็อปร้อยเมตรก็หัวแตกตะเกียว่ายิงขึ้นไปข้างบนว่าถึงว่าทำไมแม่งยิงแม่นจัง ลูกซองโกงจัดมันต้องเล่นปืนกลเลย
ร้อยเมตรเหรอ
ร้อยเมตรร้อยเมตรเลยพูดเลย
เฮี้ยจริงเฮี้ยจริง thank you
โอ้เล่นลูกซองปืนเดียวจบอยู่เลย ซื้อกระสุนอย่างเดียวมันหน้าที่ซื้อกระสุนพอ
ซื้อ
magazine ammo มันคือกระสุนปืนอะไร magazine เนี่ย
แม็กกัน แม็กกันชีนออฟฮะ
เอ้ย machine gun
machine gun เป็นพวกปืนในนี่ เอส เอ็ม จี
machine อ๋อ
เออ
เอ็ม จี อ่ะทอมทอมมี่
ทอมมี่เออได้ได้ได้
ไม่มีกระสุนให้อ่ะเอาไม่เอาติดอันนึง
เดี๋ยวกระสุนให้ กระสุนมันใช้อะไรนะอันนั้น
ทอมมี่อ่ะทอมมี่อ่ะ
มันใช้อะไร
ทอมมี่ใช้ใช้สีเขียวมามา
เอ้ยเราใส่เราใส่สีเหลืองเรารู้กันเรารู้กันดีแล้วเรารู้กันดีแล้วเราใส่สีเหลืองเรารู้กันดีแล้ว
สีเหลืองรู้รู้อยู่แล้ว
รู้กันอยู่แล้ว
เก็บใส่คางไปอันนึง
thank you
เอาเก็บใส่คางไปอันนึงใช้อันนึง